ชิ้นหน้ากากอนามัย 10 ชิ้น สเปรย์แอลกอฮอล์ 70 ชิ้น ผ้าเช็ดอเนกประ
รัฐบาลเองก็มีนโยบายในเรื่องของการ ลดอุบัติเหตุนะครับ ก็มีแนวทางมีนโยบายที่จะลดการสูญเสีย
อุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลและช่วงวัน
จากช่วงปีใหม่เนี่ยอุบัติเหตุจากการ ดื่มศูนย์ของเราเนี่ยก็มุ่งหวังให้ทุกภาคส่วน ที่อยู่ในพื้นที่
พร้อม ตามแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาล
เราก็ได้มีมาตรการ มีแผนบูรณาการอยู่แล้วทุกพื้นที่ก็ได้ดำเนินการใน
ต่อไปนะคะสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุค่ะขอไปค่ะ บริษัทดัชมิลจำกัดค่ะ และแบนเนอร์รณรงค์ร่วมขับขี่ปลอดภัย ทีมปูซานไทยแลนด์ 42 คนที่เดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ท่านพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย3ช่วงก็คือ1ช่วง ควบคุมเข้ม7วันระหว่างวันที่4
ของสปทนะครับซึ่งกรมได้มีหนังสือแจ้งไปแล้วนะครับตามว1204ลงวันที่20
ที่เกิดบนถนนในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมนะคะลดลงไม่น้อยกว่า 5% นะคะมอบหมายเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยดูแลถนนบริเวณ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรณรงค์ของเราก็น่าจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มี
และลดอุบัติเหตุทางถนน จัดการประชุมเพื่ออำนวยการติดตามสถานการณ์
นโยบายที่จะลดอุบัติเหตุตลอดทั้งปีตามที่ทราบแล้วนะครับ คณะกรรมการชุดนี้ก็ได้พยายามที่จะติดตามวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิด ขับรถเร็วอยู่บ้างนะครับ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุก
2565 เสร็จแล้วนะครับและได้แจ้งให้คณะกรรมการได้พิจารณาตรวจสอบเรื่องพิจารณาที่เกี่ยวข้องอยู่2เรื่องบัดนี้ที่ประชุมพร้อมแล้ว
แล้วก็ขอให้ ในช่วงสงกรานต์ขอให้ท่านเนี่ยได้